สวัสดีตอนเช้าเช้า ก่อนที่เราจะหยุดยาว ช่วงสงกรานต์ วันนี้พามาชมสวน สวนตามฝันจ้ะ เป็นความฝันตั้งแต่เด็กน้อยแล้วไว้คิดอยากเฮ็ดสวนแบบสิ สวนผลไม้สวน ดอกไม้ แต่สิ่งที่ได้ มากกว่าได้สวนผลไม้ แต่มันเป็น สวนแบบผสมผสาน ซึ่ง ตั้งแต่เริ่ม นะถึงตอนนี้ ก็ ประมาณ 2 เดือน กับอีก 8 วัน นะคะ ทุกอย่างก็เริ่ม จะดีขึ้น กล้วยกระติดแล้วค่ะ กำลังเขียว เป็นกล้วยหอม ฝั่งกล้วยหอมปทุม ผักบุ้งหอม อันนี้ก็เป็นมะลิซึ่ง ยังบ่ทันแตกค่ะ บางคนก็จะมีกล้วยน้ำว้ามีบักแตง แตงกวา ในกล้วยหอมก็จะมีข่าปลูกแซมอะค่ะ มีข่า มีอะโวคาโดนำแน่อยู่ประมาณ3ต้น อันนั้นก็จะเป็นสตอ อันนี้สตอเหมือนกันต้นหนึ่งมะพร้าว ฝั่งนั้นเป็นมะยงชิดด้วย2ต้น มีทุเรียนอยู่1ต้น ในคู่สา ก็จะมีมะลิ อันนี้มีเด็กน้อยขี้ดื้อด้วย <laughs> ฝั่งนู้นเลยเป็นหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ สำหรับบ่อนี้ เป็นบ่อที่ใหญ่ที่สุด บ่อนี้ก็จะปล่อย มีปลานิลปลาตะเพียน แล้วก็ปลาทับทิมจ้ะ ซึ่งก็มีความโชคดีอยู่ คือ ผู้เฒ่าเราจับปลามาตั้งแต่หวยแล้วมาปล่อย ซึ่งเป็นปลานิลตัวใหญ่อะค่ะ ตอนนี้มันก็ ออกลูกละ ออกลูกได้ประมาณนิ้วก้อยแล้วล่ะค่ะ ก็ถือว่ากำไรเฮาไปเนาะ สำหรับอันคู่สานี่ ก็จะปลูกหลายอย่างค่ะ ปลูก มะลิ ซึ่งก็ยังบ่ทันแตก มีกล้วย อันนี้จะเป็นกล้วย ถ้าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกล้วยตีบบ่ค่ะ อาจจะพยายามปลูกให้ครบหมดซุอย่างนะคะ ก็มีบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอมได้มาจากนครปฐมค่ะ นะคะ ก็เริ่มปลูกไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับบ่อนี่นะคะ บ่อนี่ก็จะเป็นปลาดุกอะค่ะ ปลาดุกลงไว้อยู่ประมาณ 1,000 ตัว 1,100 ตัว อะค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็น เด็กน้อยอ้วน เด็กน้อยอ้วนเขาก็ตื่น <laughs> เนี่ยค่ะ พร้าวเพิ่งลงเมื่อวานนะจ๊ะ ลงเมื่อวาน ก็ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกแบบ บ่ได้หลักการอิหยังหลายอะค่ะ เนี่ยค่ะมะลิต้นน้อยๆแต่ก็เป็นดอกนะคะ มะลิก็ปลูกด้นแล้วแต่ก็ยังบ่ทันแตก ข้างนี้ก็จะลงมะพร้าวอีกอยู่อะค่ะ ลงมะพร้าวอยู่ มะพร้าวเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ต้นนี่แหละ จะพยายามลงให้เต็มนี่แหละ อันนี้ก็เป็น ชมพู่ เบิ่งติล่ะ ไอ้ แมงขนูนโมนอะ มากินใบแหม กินจนบ่เหลือเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ชมพู่สตรอเบอรี่นี่อะ มะพร้าว อันนี้มะพร้าวบ้านเฮา มะลิ ก็ปลูก พยายามปลูกให้ทุกอย่างนะคะ แต่แถวโซนนี้ว่าก็ว่าสิลงให้เต็ม จะหาพวกยางนามาปลูกนำอะค่ะ ไม้ประดู่อิหยังซี้ อันนี้ก็ชมพู่ แมงกินอันนี้มันหมด อันนี้ลิ้นจี่ โอ้ เด็กน้อยอ้วน เบิ่งติล่ะ เด็กน้อยอ้วน นั่งอยู่ทาง เถียงนาน้อย <laughs> เนี่ย ปลูกขึ้น แตงโม ขึ้นแซม โอ้ย มื้อนั้นยังหน่วยน้อยๆ มื้อนี้มาหน่วยใหญ่เลยพี่น้อง เนี่ยค่ะ บักเขือ บักสีดา โซนนี้เป็นโซนบักสีดา ฝรั่ง ฝรั่งกิมจู ไร้เม็ด แต่ไม่รู้ว่าไร้เม็ดจริงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นบักเขือค่ะ ต้นกล้วย มีกล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยตีบเพิ่น บักฮุ่ง บักฮุ่งก็ปลูกไว้อยู่สามสี่ต้นนี่แหละค่ะ ฝรั่ง ฝรั่งกำลังแตกเลยค่ะ ฝรั่งกิมจู แล้วจะหาอีหยังมาปลูกแซมเพิ่น อยู่นี่อยู่ นี่ระหว่างต้น จะพยายามใส่พื้นที่ให้ได้ประโยชน์หลายที่สุด บักเขือ บักเขือก็ได้กินหน่วยแล้วค่ะ นี่ อันนี้เป็น บักฮุ่งเตี้ย โอ้ ยังบ่ใหญ่จักเทื่อ โอ้ย อันนี้ก็บักฮุ่ง กับบักพร้าวบ้านเฮา สำหรับบ่อนี้นะคะ บ่อนี้จะเป็นปลาหมอ มะหมอเทศ ลองเลี้ยงเบิ่งอะค่ะ ลงไปอยู่ประมาณ500โต จะมีเลี้ยงแหนแดงนำแต่ว่าแหนแดงก็บ่เขียวดอก เพราะว่าบ่ค่อยได้เอา พวกขี้งัวลงให้เพิ่นแหมค่ะ มันอยู่ในบ่อปลานำนะ ก็เลยบ่มันบ่ทันมีเวลานำแหละ วันหยุดก็อาทิตย์ละมื้อแป๊บเดียวก็เบิดมื้อแล้ว เลิกงานมาก็ค่ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เข้าสวนก็ดึก นี่ค่ะ อันนี้เป็นบักแข้ง บักแข้งภาษา อ๋อมะเขือพวง เออเนี่ย ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นบักเขือพวง ตอนแรกว่าแต่สิบ่ติดเด้ค่ะ เออเธอแบบเป็นพืชที่แบบ ทนดีน่ะ ตอนแรกแบบเอามาปลูก นึกว่าแต่เธอสิบ่ติดนึกว่าแต่จะตายแล้วมันติดไปกับพืชเลยน่ะมันรดน้ำไปนะมันแตกขึ้นงามเลยค่ะ อันนี้เป็นลำไย เบิ่งติล่ะ ลำไยข่อยแมงขนุนโมนกินหมด มีลำไยอยู่3ต้น มันบ่อยากฉีดยาไหม ตอนนี้ก็เฮ็ดน้ำหมักไว้อยู่ อันนี้เป็นบ่อบัวค่ะ บ่อบัวบัวก็กำลังจะสิแตก ส่วนอันนี้คือชะอมนะคะ อันนี้เป็นมะไฟมะไฟมี2ต้นชะอมก็จะมีอยู่4-5กอนะคะ ตอนซื้อมาเพิ่นบอกชะอมไร้หนาม
กลับบ้านเหรอ
ปลูกไปปลูกมาอุ้ยหนามเต็มโกหกกันในวันนี้มะไฟ
กลับบ้านได้แล้ว
ครับเดี๋ยวแม่ก็ไปทำงานแล้วลูก เนี่ยค่ะชะอม โซนนี้ก็เป็น ตะไคร่ค่ะตะไคร่ทั้งหมดเลย อันนี้บักม่วงมันว่าพันธุ์อิหยังหรอกจำบ่ได้ <laughs> เนี่ยค่ะ ชะอมอันนี้ก็เขียวเสวย เนี่ย ติดตั้งไว้เปิดน้ำให้บัว เนี่ยค่ะมาเบิ่งน้ำมัก <laughs> น้ำมัก ให้ตั้งหลายขวดนะพี่น้อง นี่ ผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วมีอันเนี้ยค่ะ ที่น่าจะ โอเคน่าจะได้นะคะ เพราะว่าน้ำที่ใส่มันเป็นน้ำที่ บ่แม่นน้ำสะอาดแม่ <laughs> น้ำที่อันนี้ไว้ด้นนะคะ มันเลยเป็นเร็วส่วนเดี๋ยวมันอันที่ขาวๆน่ะเอาไปใส่น้ำที่แบบ บ่ได้พักไว้อะค่ะ น้ำบาดาลที่สูบขึ้นมาแล้ว เอาไปตากแล้วเขาใส่เลยมันก็เลยยังบ่ทันเป็นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็รอไปอีกเบิ่งว่าอีกด้นบ่ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นบักนาวบักอื้อ บักพร้าวนี่สิลงอีกอยู่ บักนาวบักอื้อนะคะเพิ่นก็ปลูกใส่ อันนี้บักนาวฝั่งพูนพูน เห็นบ่ในท่อน่ะก็เป็นหอมเปรย์ แล้วก็หอมแบงอะค่ะผักขะแยะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เพิ่งหัดเนาะ เพิ่งเริ่มคิดสวนเกษตรตามฝัน คิดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดอะค่ะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเฒ่าไปกว่านี้ เฮาสิยังมีแฮง มีกำลังเฮ็ดได้บ่ ตอนนี้เฮาก็เป็นลูกจ้างเขาเนาะค่ะ เพื่ออนาคตข้างหน้า เขาเลิกจ้างเฮามา เฮาบ่มีงานเฮ็ด เฮาก็อาจจะได้กลับมาดูแลสวนเฮา อยู่กับไร่กับสวน กับไร่กับนาเฮา มันก็อาจจะดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังไว้เลย จ้า กำลังงามเลย เนี่ย ในสานี่กันค่ะ บักถั่ว บักถั่วฝักยาว แม่ลาวปลูกไว้ อันนี้ มีเผือก แก้วมังกร แก้วมังกรก็มีหลายต้นอยู่ค่ะ หมุนบัวเห็นบ่ บัวกำลังแตก เนี่ย เผือก ถั่ว ถัดไปหั้นก็จะเป็นดาวเรืองจ้ะ ดาวเรืองแม่ ปลูกไป บ่อนใดว่างก็ปลูก ก็แซมไปเนาะค่ะ ปลูกให้มันครบทุกอย่าง จากนาโล่งๆ นะคะ มาลองปรับเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่เบิ่ง เนี่ย ฝั่งนี้นะคะ สิเห็นโล่งๆ ฝั่งนี้ บ่ได้เอาไว้เฮ็ดหยังใด เอาไว้หว่านข้าว เอาไว้ปลูกข้าวอะค่ะ เนาะ ข้าวก็สิกินหลายปานใดเนาะค่ะ อย่างมากก็ปลูกแค่ได้กินเนาะ ก็บ่ต้องขาย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฝากกดซับสไครบ์ให้กับช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตามนำ ขอบคุณค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ